สวัสดีครับมโนกนักเล่าข่าวครับ วันนี้ก็มีข่าวดีฮะสรุปสั้นๆให้เพื่อนฟังนะฮะ เมื่อคืนครับ ประมาณเที่ยงคืนนะไทยก็หยุดยิง ตามมติที่ได้ประชุมกันหยุดยิงโดยสิ้นเชิงนะแต่ว่าก็มีข่าวดีเชิงบวกคือไทยได้พื้นที่กลับคืนมาทั้งหมดฮะ ที่สมัยก่อนไอ้เหี้ยเขมรมันยึดไปนะที่ภูมะเขือนะฮะแล้วก็ตรงแถบ สระแก้วที่มันล้ำเข้ามาทำเป็นหมู่บ้านน่ะเราก็รื้อแม่งหมดเอาแทรกเตอร์ไปไถออกหมดนะฮะแล้วก็ภูทุกภูฮะเราก็ได้ไปยึดคืนได้หมดนะฮะภูตาควายนู่นนี่นั่นปราสาททุกปราสาทก็อยู่ในความดูแลของทหารไทยโดยสิ้นเชิงฮะมันก็พยายามตีนะพยายามตีโต้กลับแต่ว่าก็สรุปว่าตายห่าหมดนะฮะตายเยอะนะผมว่า 5,000 ขึ้นนะเขมรนะ ไม่ต่ำกว่า 5,000 น่ะล้านเปอร์เซ็นต์นะมันปิดข่าวแล้วก็ นายพลมันก็ตายนายพลมันที่ว่าเคยมาเจรจาที่ช่องบกกับคนไทยนะกับนายพลไทยอ่ะก็ตายในสนามรบฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับผู้สูญเสียทุกฝ่ายนะฮะเราไม่อยากให้มีคนตายหรอกไม่ได้บ้าสงครามนะฮะแต่ว่า มันเกี่ยวกับไอ้ผู้นำมันไงผู้นำมันเหี้ยไงเพราะฉะนั้นน่ะตอนต่อไปนี้นะ เราต้องเริ่มละ เริ่มเข้มข้นในการเจรจาการต่างประเทศเรื่องยกเลิก MOU ส้นตีนไปนะ MOU 43 ยกเลิกไปแล้วก็ เอาไอ้ฮุนเซนมาขึ้นศาลโลกให้ได้อาชญากรรม ที่ว่าทำร้ายประชาชนผิด สัญญาออตโตว่าผิด กฎหลักมนุษยชนทุกอย่างเลยฮะที่ว่ามาโจมตีพลเรือนนะมันผิดหมดเลยไอ้เหี้ยฮุนเซนเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนที่มันบัญชาการรบมานะให้มาโจมตีประชาชนชาวไทยนะฮะแล้วก็โฆษกแม่งก็อีมันชื่ออะไรวะอีมานีนะอีเหี้ยนี่ก็ขออนุญาตพูดคำหยาบแม่งตอแหลทุกวันล่าสุดก็ตอแหลว่าไทยใช้อาวุธเคมีไปเอาภาพเครื่องบินสหรัฐที่โปรยดับไฟป่านะเอามาลงแล้วบอกว่าไทย ไปโปรยสารพิษอาวุธเคมีให้มันชั่วไหมไอ้กษัตริย์เขมรกันกษัตริย์เขมรก็มาโพสต์ ว่าเราใช้อาวุธเคมีเอาง่ายว่าประเทศเหี้ยเนี่ย คนดีมีน้อยมากฮะที่ผมรู้จักนะไอ้น้องๆเขมรที่มาทำงานอ่ะดีดีก็ดีจริงขยันแต่ว่าผู้นำมันเหี้ยทุกตัวอะไร อีนายกอีเมียไอ้เหี้ยฮุนเซนเหมือนกันอีบุญนานบานีนะมาบีบน้ำตา ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จหาว่าไทยไปลุกลานมันทำให้มันเดือดร้อน ไทยผิด ทุกคนในประเทศมันนะ ที่เป็นกระบอกเสียงมันเนี่ยออกมาโจมตีประเทศไทยรายวันเลยแม่งโกหกตอแหลโกหกแม้ทั้งว่าแม่ทัพกุ้งเราตาย <coughs> แบกลงศพแล้วก็มีลูกแม่ทัพโกหกว่าแม่ทัพเราตายทั้งที่แม่ทัพมันเนี่ยตายสองคนมั้งนะฮะก็เดี๋ยวดู เดี๋ยวทหารไทยจะลากไซมันออกมาเพราะว่าข้อมูลข่าวสารของเราโคตรแม่นนะฮะมันตายเท่าไหร่เท่าไหร่รู้หมดนะฮะแล้วโจมตีมันกี่ฐานนะฮะ 4-5 ฐานเมื่อคืน F-16 ก็ชื่นชมมากทำงานอย่างหนักนะฮะบอมมันจนงงหัวไม่ขึ้นนะตายหาเพียบบอกให้ตอนนี้ก็คงต้องไล่เก็บศพแล้วล่ะโคตรเหม็นเลยตอนนี้ที่ปราสาทตาควายแล้วก็ที่ภูผีนะศพแม่งเกลื่อนนะบอกให้ ก็โอเคครับให้กำลังใจทหารไทย ทุกท่านนะฮะที่สูญเสียนะฮะ แล้วก็ให้กำลังใจคนไทยแล้วก็เรายังไม่ถอยนะเราตึงกำลังหมดก็รอเจรจาว่ามึงจะว่าไงแล้วก็เจรจาตอนนี้เราต้องเอามัน มาขึ้นศาลโลกให้ได้ไอ้ฮุนเซนที่มัน ก่ออาชญากรรมนะครับ ทำให้ประชาชนชาวไทยตายแล้วก็ต้องเรียกร้องค่าเสียหายด้วยตอนนี้เราต้องลุกนะฮะเราจะมันหน่อมแนมเหมือนเดิมไม่ได้นะ ก็รอดูแล้วกันเพราะว่าก็ตอนนี้ก็ทหารเราก็ทำงานอย่างเข้มแข็งชื่นชมทุกท่านนะฮะท่านแม่ทัพภาค 1ภาค 2ภาค 3ทุกท่านชื่นชมมาก โอเคครับเดี๋ยวรอทหารก็จะแถลงข่าวทีนึงนะครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับเราช่วยกันโจมตี fake news ของไอ้พวกเหี้ยเขมรนะฮะทั้งดารามันทั้งทุกคนเลยไอ้เหี้ยแรปเปอร์เขมรเหมือนกันไอ้เหี้ยชื่ออะไรวันเหี้ยอะไรไม่รู้นะไอ้สัตว์นี่ก็ปากหมาปากแจ๋วเหมือนกันสรุปแล้ว ทุกคนที่ดังๆในประเทศมันเหี้ยหมดครับปากเหี้ยหมดเลยแม่มันแดกหญ้าไม่ได้แดกข้าวฮะออกมาใส่ร้ายป้ายสีไทยทุกวันเลยมึงว่าชาวโลกเขากินหญ้าเหมือนมึงเหรอ แม่งชาติชั่วโอเคครับ เหนื่อยครับกับคอมเมนต์ครับแต่ก็ดีใจที่ยุติสงครามได้สวัสดีครับมโนครับ